สำหรับมนุษย์เงินเดือน นอกจากโบนัส OT การปรับขึ้นเงินเดือน ยังมีช่องทางใดอีกบ้างที่ทำให้เราได้รับเงินเพิ่มจากบริษัท มาดูคำตอบได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมทูชิตวิสุทธิสมาน ขอต้อนรับสู่รายการ Wealthy Money Series with ProvidentFund เริ่มต้นมั่งคั่งด้วยกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ยิ่งลงทุนเร็วเท่าไหร่ ยิ่งดีต่อใจคูณ 2 รายการนี้จัดทำขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.มนุษย์เงินเดือนหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเราสามารถรับเงินเพิ่มจากบริษัทได้โดยไม่ต้องรอโบนัสประจำปี OT หรือการปรับฐานเงินเดือนเลย หากบริษัทมีสวัสดิการที่ชื่อว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือ ProvidentFund กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ คือกองทุนที่นายจ้างและลูกจ้างร่วมกันจัดตั้งขึ้น โดยเงินของกองทุนมาจากเงินที่ลูกจ้างจ่ายส่วนหนึ่ง เรียกว่าเงินสะสม และนายจ้างจ่ายเงินเพิ่มให้อีกส่วนหนึ่ง เรียกว่าเงินสมทบ หมายความว่านอกจากเราที่เป็นลูกจ้างจะเป็นฝ่ายออมเงินแล้ว เรายังได้เงินจากนายจ้างหรือบริษัทสมทบเข้ามาช่วยออมอีกด้วย ตัวอย่าง สมมุตินาย A มีเงินเดือน 20,000 บาท เลือกสะสมเงินเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพทุกเดือนเดือนละ 10% คิดเป็นเงิน 2,000 บาท โดยบริษัทที่นาย A ทำงาน จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนให้ทุกเดือน เดือนละ 15% คิดเป็นเงิน 3,000 บาท นั่นหมายความว่าในระยะเวลา 1 ปี นาย A จะได้เงินเพิ่มจากการจ่ายสมทบของบริษัทมากถึง 36,000 บาทเลยนะครับ และถ้านาย A มีเงินเดือนเพิ่มขึ้นตามอายุงานจำนวนเงินที่นายจ้างต้องจ่ายสมทบก็อาจเพิ่มขึ้นไปอีกครับ เรียกได้ว่าไม่มีเครื่องมือการลงทุนไหนที่จะทำให้เราได้เงินเพิ่มจากบริษัทได้เหมือนกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอีกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าให้แนะนำก็เลือกออมให้มากที่สุดตามความสามารถที่เราจะออมได้ครับ โดยปกติถ้าบริษัทที่เราทำงานอยู่มีสวัสดิการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ฝ่ายบุคคลจะเข้ามาสอบถามเราว่าจะเลือกออมกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินเดือน โดยตามสิทธิพนักงานแล้วจะเลือกออมได้ที่ 2-15% ของเงินเดือน โดยบริษัทจะจ่ายสมทบให้ที่ 2-15% ของเงินเดือนเช่นกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละบริษัท ซึ่งเงินสะสมที่เราเลือกออมเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เรายังสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ตามที่จ่ายจริง หรือไม่เกิน 15% ของรายได้ สูงสุดไม่เกิน 500,000 บาทต่อปีด้วยนะครับ ก่อนจากกันผมขอแนะนำเพิ่มเติม 2 ข้อนะครับ 1. กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเป็นสวัสดิการที่มีให้เฉพาะลูกจ้างเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสได้ทำงานในบริษัทที่มีสวัสดิการนี้ แนะนำให้รีบลงทุนเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียสิทธิประโยชน์ในส่วนของเงินสมทบ 2. ฝ่ายบุคคลจะนำแบบฟอร์มสมัครเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพมาให้เรากรอกข้อมูล พร้อมทั้งทำแบบประเมินความเสี่ยงในการลงทุน โดยส่วนใหญ่จะมีให้เลือก 3 ระดับ คือ เสี่ยงสูง เสี่ยงกลาง เสี่ยงต่ำ โดยเราสามารถปรับเปลี่ยนนโยบายการลงทุนระหว่างทางให้เหมาะสมได้ครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเพิ่งเริ่มทำงานก็อาจจะเลือกความเสี่ยงสูง เพื่อโอกาสสร้างผลตอบแทนที่มากขึ้น เมื่ออายุมากขึ้นก็ค่อยปรับลดความเสี่ยงลง เพื่อรักษาเงินก้อนที่มีก็ได้ครับ เมื่อทราบแบบนี้แล้ว บริษัทใครที่มีสวัสดิการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้ แต่ยังไม่ได้ลงทุนไว้ รอช้าไม่ได้แล้วนะครับ กับสิทธิประโยชน์พิเศษแบบนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.thaipvd.com ครับสำหรับวันนี้ผมและรายการ Wealthy Money Series with ProvidentFund เริ่มต้นมั่งคั่งด้วยกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ยิ่งลงทุนเร็วเท่าไหร่ ยิ่งดีต่อใจคูณ 2 ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ